สวัสดีครับผมครูแจ็คติดหอครับ วันนี้ครูแจ็คก็ได้เข้าไปดูน้องๆทหารใหม่ทำการฝึกยิงปืนด้วยกระสุนจริงนะครับ ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งเลยนะครับ เมื่อครูแจ็คได้ว่างงาน แล้วก็ได้เข้าไปแนะนำเทคนิคการใช้ปืนนะครับ อย่างถูกวิธีและก็พูดถึงกฎความปลอดภัยในสนามด้วยครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ดูจบคลิปแล้วรบกวน repost และก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องๆและก็ครูแจ็คด้วยนะครับ ไปชมคลิปกันเลยครับไปครับ
อ่ะขอทราบชื่อหน่อยครับ
ผมพลทหารภูวดลภูบุญคง B28 ครับ
วันนี้การยิงปืนครั้งแรกถูกต้องไหม
ครับ
ผลปรากฏแปลว่าเราได้กี่คะแนน
ได้9ครับ
9เต็มจากเต็มเท่าไหร่
เต็ม10ครับ
อ๋อ10 นัดได้9 นัด
ครับ
ครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ
แต่เราก็ทำได้ดี
ครับ
โอเค ขอทราบชื่อหน่อยครับ
ผมพลทหารปริญญาเมืองทอง B10 ครับ
ผลประกอบการในการยิงปืนครั้งแรกวันนี้ ยิงได้กี่คะแนน
8 คะแนนครับ
8 เต็ม 10
ครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
แต่ก็ยิงได้นะ
ครับ
มีตกใจไหม
มีครับ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวค่อยปรับไปเรื่อยๆโอเคครับ
กับผมพลทหารวรเมธ ทองมาศ B24 ครับ
มี24
ครับ
คะแนนเป็นยังไงบ้าง
คะแนนเต็ม 10 ได้ 8 ครับพลาดไป 2 นัดครับ
พลาดไป2 นัดโอเค ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ แต่ก็สนุกครับ
ตกใจไหมเนี่ย
ตกใจครับ
เดี๋ยวยิงครั้ง 2 ครั้ง 3 เดี๋ยวก็จะเริ่มชินนะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะขอทราบยศชื่อหน่อย
ครับก็ผมพลทหารกิติกรสุขบัวครับชื่อเล่นชื่อเตอร์ครับ A15
วันอาทิตย์นี้อยากให้ญาติมาเยี่ยมไหม
อยากให้มาครับ
ให้ใครมา
ให้แฟนครับกับครอบครัวแฟนครับ
โอเครู้เรื่องข้าวฟ่างใช่ไหม
ครับ
โอเคข้าวฟ่างมาตามที่ A15 บอกนะครับอาทิตย์นี้เจอกัน
ครับ
กับผมพลทหารธนภูมิชำนาญกุล B29 ครับ
B9 มีอะไรอยากจะฝากบอกคนทางบ้านไหมเอ่ย
คิดถึงครับวันอาทิตย์เจอกันครับ
วันอาทิตย์เจอกัน
ครับ
วันนี้เป็นการยิงปืนครั้งแรก
ครับ
รู้สึกตื่นเต้นไหม
นิดนึงครับ
ผลที่ยิงคะแนนสูงสุดได้เท่าไหร่
ได้9ครับ
ได้9
ครับ
โอเคสุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะบอกกับคุณแม่บ้าง
คิดถึงครับ
แค่นี้ใช่ไหม
ครับ
โอเค